สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Iconic-Q Podcast ช่องที่พาเพื่อนๆ ไปสำรวจและเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของภาพยนตร์ เกม การ์ตูน และสื่อต่างๆ จากต้นกำเนิดไปจนถึงยุคปัจจุบัน พร้อมข้อมูลที่อัดแน่นครบถ้วนและลึกซึ้งแบบเจาะลึก
เคยสังเกตไหมครับว่าของเล่นบางอย่าง พอเราโตขึ้นเราก็ลืมมันไป แต่มีของเล่นจากแบรนด์หนึ่งที่ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ แต่แค่เห็นมันความรู้สึกบางอย่างของผมก็กลับมาโดยอัตโนมัติ เสียงบล็อกกระทบกันเบาๆ ชิ้นส่วนเล็กๆ ที่เหมือนจะธรรมดาธรรมดา แต่มันกลับให้เรานั่งอยู่กับมันหลายชั่วโมงเลยทีเดียว ใช่ครับผม ผมกำลังพูดถึง LEGO หลายคนอาจคิดว่า LEGO เป็นแค่ของเล่นเด็ก แต่ถ้ามองให้ลึกจริงๆนะครับ LEGO คือหนึ่งในแฟรนไชส์ที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก โดยที่เราแทบไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ เพราะแบรนด์ LEGO นั้นไม่ได้หยุดอยู่แค่พื้นห้องนั่งเล่นเสมอไป มันได้ขยายไปสู่เกม วิดีโอเกม ภาพยนตร์ ซีรีส์ และกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมป๊อปของโลก เคียงข้าง Star Wars Marvel หรือ DC โดยไม่ต้องเคอะเขินเลย วันนี้ Iconic-Q Podcast จะพาคุณย้อนกลับไปดูว่า LEGO เติบโตจากของเล่นธรรมดา กลายเป็นจักรวาลสื่อที่เปลี่ยนวิธีคิด เรื่องจินตนาการ การเล่าเรื่อง และความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ได้อย่างไร ถ้าพร้อมแล้ว มาชมได้เลยครับ
LEGO เป็นแบรนด์ของเล่นก่อสร้างจากพลาสติก ผลิตโดย The LEGO Group บริษัทเอกชนที่มีฐานอยู่ที่เมืองเล็กๆ ชื่อว่าบิลลอน ประเทศเดนมาร์ก ชื่อ LEGO ก็มาจากคำเดนมาร์กว่า Leg Godt แปลตรงตัวง่ายๆเลยว่า เล่นให้ดี หรือเล่นอย่างมีคุณค่า แค่ชื่อ ก็สะท้อนวิธีคิดของแบรนด์นี้ตั้งแต่แรกแล้ว หัวใจของ LEGO คือบล็อกพลาสติกเล็กๆ ที่หลายคนคุ้นเคยดี บล็อกเหล่านี้ผลิตจากวัสดุที่เรียกว่า เอ บี เอส พลาสติก ซึ่งเป็นพลาสติกที่แข็งแรง ทนทาน และที่สำคัญคือแม่นยำมาก บล็อก LEGO หนึ่งชิ้น สามารถต่อกับบล็อกที่ผลิตเมื่อหลายสิบปีก่อนได้พอดีเป๊ะ แทบไม่มีคลาดเคลื่อนเลย มันคือการออกแบบในระดับอุตสาหกรรม ที่ LEGO ให้ความสำคัญกับมาตรฐานอย่างจริงจังมาก และด้วยระบบบล็อกแบบนี้ LEGO เลยไม่ได้จำกัดว่าเราต้องต่ออะไร รถ อาคาร เมือง หุ่นยนต์ หรือแม้แต่เครื่องจักรที่ขยับได้จริง ต่อเสร็จถอดออกมาใหม่ แล้วสร้างอย่างอื่นต่อได้อีก มันคือระบบการเล่นที่ไม่บังคับจินตนาการ แต่เปิดพื้นที่ให้ความคิดของคนเล่นทำงานเต็มที่ และในปี สองพั พันสิบห้า มีรายงานว่า LEGO ผลิตชิ้นส่วนไปแล้วมากกว่า หกแสนล้านชิ้นทั่วโลก ถ้าเอามาต่อกันจริงๆ อาจจะพันโลกได้หลายรอบเลยด้วยซ้ำ ทั้งหมดนี้ทำให้ LEGO กลายเป็นผู้ผลิตของเล่นรายใหญ่ที่สุดในโลกตามยอดขาย และเป็นหนึ่งในบริษัทที่ทรงอิทธิพลที่สุดของยุโรป แต่สิ่งที่ทำให้ LEGO ไปไกลกว่านั้น ไม่ใช่แค่จำนวนบล็อก แต่คือชุมชนของผู้เล่น LEGO มีแฟนๆทั่วโลกที่ไม่ได้แค่ซื้อมาต่อเล่น แต่สร้างผลงานใหม่ แข่งขันกันออกแบบโมเดลที่บริษัทเองก็ไม่เคยคิดมาก่อน คำว่า เอ็ม โอ ซี My Own Creation กลายเป็นวัฒนธรรมหนึ่งของ LEGO ที่บอกชัดมากว่า แบรนด์นี้ไม่ได้อยากควบคุมความคิดของผู้เล่น แต่เปิดพื้นที่ให้ผู้เล่นเป็นผู้ร่วมสร้างโลกไปพร้อมๆกัน และเมื่อ LEGO เข้าใจพลังของการเล่าเรื่อง มันก็ขยายตัวจากของเล่นไปสู่ภาพยนตร์ เกม วิดีโอเกม และสวนสนุก LEGO Land ซึ่งตอนนี้มีอยู่หลายแห่งทั่วโลก LEGO Movie คือจุดเปลี่ยนสำคัญ ที่ทำให้คนทั้งโลกเห็นว่า ของเล่นก็สามารถเล่าเรื่องได้จริง และเล่าได้อย่างมีหัวใจ มีอารมณ์ขัน และพูดกับทั้งเด็กและผู้ใหญ่พร้อมกัน ทั้งหมดนี้ทำให้ LEGO ไม่ได้เป็นแค่ของเล่นสำหรับวัยเด็ก แต่มันกลายเป็นสื่อที่เติบโตไปพร้อมกับมนุษย์หลายรุ่น ต้นกำเนิดของ LEGO ไม่ได้เริ่มจากโรงงานใหญ่ มันเริ่มจากเวิร์กช็อปเล็กๆของช่างไม้คนหนึ่ง ชื่อของเขาคือโอเลเคิร์กคริสเตียนเซน ช่างไม้จากเมืองบิลลัน ประเทศเดนมาร์ก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ช่วงเวลาที่เศรษฐกิจโลกไม่ได้สวยงามเลย โอเลเริ่มทำของเล่นไม้ขาย ไม่ใช่เพราะอยากเปลี่ยนโลก แต่เพราะเขาเชื่อว่าเด็กๆสมควรได้ของเล่นที่ดีจริง สอง ปีต่อมา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ บริษัทเล็กๆของเขาได้ชื่อว่า LEGO มาจากคำว่า Leg Godt ซึ่งแปลว่าเล่นให้ดี ช่วงแรก LEGO ยังทำของเล่นไม้ และตอนนั้นไม่มีใครคิดหรอกครับ ว่าพลาสติกจะมาแทนไม้ได้ แม้แต่คนในวงการของเล่นเอง ก็ยังเชื่อว่าของเล่นพลาสติกไม่มีวันแทนของเล่นไม้ แต่ LEGO กลับเลือกจะทดลอง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด LEGO เริ่มขยับเข้าสู่การผลิตของเล่นพลาสติก และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า พวกเขาเริ่มผลิตบล็อกแบบใหม่ ที่เรียกว่า Automatic Binding Bricks บล็อกเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากการคิดขึ้นมาเองทั้งหมด แต่มันได้รับแรงบันดาลใจจาก Kiddicraft Self-Locking Bricks ของนักออกแบบชาวอังกฤษ ชื่อ Hilary Page ซึ่งถูกคิดค้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า LEGO ได้เห็นตัวอย่างบล็อกเหล่านั้นจากซัพพลายเออร์เครื่องฉีดพลาสติก และมองเห็นบางอย่างที่คนอื่นมองไม่เห็น มันคือระบบ อย่างไรก็ตาม บล็อกยุคแรกยังมีปัญหา มันยังล็อกไม่แน่น มันยังต่อได้ไม่หลากหลายพอ และจุดเปลี่ยนสำคัญก็มาถึง เมื่อกอตเฟรด เคิร์กคริสเตียนเซน ลูกชายของโอเลเข้ามามีบทบาทบริหารบริษัทในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพั พันเก้าร้อยห้าสิบ Godtfred คือคนที่มอง LEGO ไม่ใช่แค่ของเล่น แต่เป็น Toy System ระบบการเล่นที่ทุกชิ้นส่วนต้องทำงานร่วมกันได้ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด LEGO พัฒนาดีไซน์บล็อกแบบใหม่ ที่เราเรียกว่า LEGO Brick สมัยใหม่ พร้อมกับยื่นจดสิทธิบัตรอย่างเป็นทางการ นี่คือบล็อกที่คลิกเข้าหากัน แน่นพอจะเล่น แต่ก็ถอดออกได้โดยไม่พัง และหลังจากนั้นไม่นาน LEGO ก็เปลี่ยนวัสดุจากเซลลูโลสเอซิเตตมาเป็น เอ บี เอส พลาสติก ซึ่งแข็งแรงกว่า ทนกว่า และกลายเป็นมาตรฐานจนถึงทุกวันนี้ ช่วงเวลานั้นเอง โอเลเคิร์กได้ตั้งคติประจำบริษัทเอาไว้ ประโยคที่ LEGO ใช้มาจนถึงปัจจุบัน Only the best is good enough สิ่งที่ดีที่สุดเท่านั้นถึงจะดีพอ และมันก็พิสูจน์ตัวเอง แม้สื่อในเดนมาร์กยุคนั้นจะยังเขียนอยู่ว่าพลาสติกไม่มีวันแทนไม้ได้ แต่ LEGO กลับกลายเป็นข้อยกเว้น พอเข้าสู่ยุค หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ LEGO เริ่มขยายออกนอกเดนมาร์กขายทั่วยุโรป ก่อนจะกลายเป็นแบรนด์ระดับโลก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า LEGO เปิดตัว Duplo บล็อกขนาดใหญ่ ออกแบบมาเพื่อเด็กเล็กโดยเฉพาะ เพื่อให้ปลอดภัย และต่อยอดไปสู่ LEGO ปกติได้ และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด หนึ่งในสิ่งที่เปลี่ยน LEGO ไปตลอดกาลก็ถือกำเนิดขึ้น มินิฟิกเกอร์ ตัวเล็กๆ หน้าเหลืองๆ แขนขาขยับได้ มันทำให้ LEGO ไม่ใช่แค่สิ่งปลูกสร้าง แต่กลายเป็นเรื่องราว เด็กๆ ไม่ได้แค่ต่อบ้าน แต่เริ่มสร้างตัวละคร สร้างโลก สร้างจักรวาลของตัวเอง LEGO เติบโตไปพร้อมเรื่องราวน่าสนใจมากมาย ไปจนถึงปี สองพันสิบเอ็ด ที่ LEGO ถูกส่งขึ้นไปบนสถานีอวกาศนานาชาติ เพื่อทดลองการต่อบล็อกในสภาพไร้น้ำหนัก หรือโมเดลระดับตำนาน อย่าง X-Wing ขนาดเท่าของจริง ที่ใช้บล็อกกว่า ห้า ล้านชิ้น จัดแสดงกลางนิวยอร์ก ทั้งหมดนี้ทำให้ LEGO ไม่ใช่แค่ของเล่น แต่คือวัฒนธรรม ต่อให้บล็อกจะดีแค่ไหน ถ้ามันไม่มีโลกให้เราเข้าไปเล่น มันก็เป็นแค่ชิ้นส่วนพลาสติก LEGO เข้าใจข้อนี้ดีมาก และตั้งแต่ช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ พวกเขาก็เริ่มปล่อยชุดต่อ ที่มีธีมชัดเจน และในบรรดาธีมทั้งหมด มี สอง ทีมที่กลายเป็นแกนหลักของ LEGO มาจนถึงทุกวันนี้ ทีมแรกคือ LEGO City เปิดตัวอย่างเป็นทางการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม LEGO City คือการจำลองชีวิตประจำวัน ตำรวจ นักดับเพลิง โรงพยาบาล ไซต์ก่อสร้าง สนามบิน เมืองที่ไม่มีซูเปอร์ฮีโร่ แต่เต็มไปด้วยอาชีพธรรมดา มันอาจจะไม่หวือหวา แต่มันคือพื้นที่ที่เด็กๆ ได้ลองเป็นผู้ใหญ่ ผ่านการเล่น อีกทีมหนึ่งคือ LEGO Technic เปิดตัวในปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นี่คือ LEGO ที่ไม่ได้ขายแค่รูปร่าง แต่ขายกลไก เฟือง ลูกสูบ ระบบช่วงล่าง เทคนิคคือจุดที่ LEGO เริ่มเชื่อมโลกของการเล่น เข้ากับโลกของวิศวกรรมจริงจัง และเป็นสะพานสำคัญที่พาเด็กหลายคนไปสู่สายอาชีพด้านวิศวกรรมในอนาคต นอกจากทีมคลาสสิก LEGO ยังสร้างทีมต้นฉบับของตัวเอง อย่างซีรีส์ Ninjago Monkie Kid Bionicle หรือ Hero Factory มีตัวละคร มีตำนาน มีจักรวาล และจากจุดนั้นเอง LEGO ก็เริ่มก้าวเข้าสู่โลกของ Batman Star Wars Harry Potter Indiana Jones Marvel Minecraft การร่วมมือเหล่านี้เปลี่ยน LEGO ไปเยอะมาก โดยเฉพาะ Star Wars ที่กลายเป็นหนึ่งในทีมที่ขายดีที่สุดตลอดกาล และทำให้ LEGO เข้าไปอยู่ในบ้านของแฟนหนังทุกวัย และเมื่อบางทีมถูกยกเลิก มันก็ไม่ได้หายไป แต่มันกลายเป็นของสะสม ราคาพุ่งในตลาดมือสอง เพราะ LEGO ไม่ได้ผลิตซ้ำง่ายๆ อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ LEGO ก้าวข้ามคำว่าของเล่นอย่างจริงจัง ก็คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า LEGO เปิดตัวชุดที่ชื่อว่า LEGO Mindstorm ต้นกำเนิดของมันมาจาก เอ็ม ไอ ที Media Lab ผู้พัฒนาแนวคิดที่เรียกว่า Constructionism หัวใจของ Mindstorms คือ Programmable Brick บล็อก LEGO ที่สั่งงานได้ ใส่เซ็นเซอร์ แสง เสียง การสัมผัส เขียนโปรแกรม ส่งคำสั่ง แล้วดูมันเคลื่อนไหวจริง จากอินฟราเรด ไปบลูทูธ ไป ยู เอส บี Mindstorms ไม่ได้สอนแค่โค้ด แต่มันสอนการแก้ปัญหา การทดลอง การล้มแล้วลองใหม่ Mindstorms ถูกใช้ในการแข่งขันระดับโลก ไปจนถึงวัยรุ่น ได้แก้โจทย์วิศวกรรมจริง ผ่านหุ่นยนต์ LEGO มีทีมแข่งนับหมื่นทีมทั่วโลก ใช้ LEGO เป็นเครื่องมือเรียนรู้ ไม่ใช่เพื่อชนะอย่างเดียว แต่เพื่อเข้าใจโลก จุดหนึ่งที่ทำให้ LEGO อยู่มาได้นานขนาดนี้ คือมันหลุดออกจากคำว่าของเล่นไปนานแล้ว LEGO กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมป๊อปแบบไม่รู้ตัว เราเห็นมันในหนัง ในงานศิลปะ ในโฆษณา ไปจนถึงในห้องเรียน คือไม่ว่าคุณจะเป็นเด็ก ผู้ใหญ่ หรือไม่เคยต่อ LEGO มาก่อน คุณก็เคยเห็นมันแน่นอน ในวงการภาพยนตร์เอง LEGO ถูกเอาไปเล่าเรื่องในรูปแบบที่จริงจังมากขึ้น ไม่ใช่แค่ของเล่นขยับได้ แต่เป็นเครื่องมือเล่าเรื่อง ทั้งหนังแอนิเมชัน เกม หรือแม้แต่งานศิลปะจัดแสดง มันกลายเป็นสื่อกลางที่ใครๆก็เข้าใจได้ทันที เพราะแค่เห็นตัวต่อสี่เหลี่ยมเล็กๆ เราก็รู้แล้วว่านี่คือ LEGO ในอเมริกา LEGO ยังถูกเอาไปใช้ในระบบการศึกษาอย่างจริงจัง มีหน่วยงานที่ดูแลด้าน LEGO Education โดยเฉพาะ เอาไปใช้สอนตั้งแต่ตรรกะ การแก้ปัญหา ไปจนถึงวิศวกรรมขั้นพื้นฐาน เด็กบางคนอาจจะไม่ชอบเรียนจากกระดาน แต่ถ้าให้เขาสร้างบางอย่างขึ้นมาด้วยมือ แล้วเห็นผลลัพธ์ตรงหน้า LEGO ทำตรงนั้นได้ดีมาก และความสำคัญของมันก็ไม่ใช่แค่ในสายตาคนเล่น ปี หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบแปด ตัวต่อ LEGO ถูกบรรจุเข้า National Toy Hall of Fame พูดง่ายๆ คือ ถูกยกสถานะว่าเป็นของเล่นระดับตำนาน ไม่ใช่เพราะขายดีอย่างเดียว แต่เพราะมันมีอิทธิพลต่อวัฒนธรรม และการเรียนรู้ของคนทั้งโลก ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของ LEGO ในฐานะแบรนด์ที่ไม่เคยหยุดนิ่ง ไม่ยึดติดกับความสำเร็จเดิม และกล้าที่จะต่อยอดตัวเองตลอดเวลา จากก้อนพลาสติกเล็กๆ สู่โลกที่ใหญ่กว่าจินตนาการของใครหลายคน คือรากฐานที่ทำให้แฟรนไชส์นี้ ยังคงต่อได้ไม่รู้จบ เหมือนบล็อกทุกชิ้นของมันนั่นเอง ขอบคุณที่รับฟังกันจนจบครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ จากรายการ Iconic-Q Podcast แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันในช่วงเวลานี้ สวัสดีครับ